สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงวันที่สิบมิถุนายน วันที่สิบมิถุนายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งเรามาดูกันเลยในคลิปนี้ ซึ่งจะขอ reset อันเก่าไม่คืออันเก่าทำไปแล้วหนึ่งคลิปเนาะก็คือตนุถึงปัตตนิแต่ผมจะไม่ทำต่อนะ แต่จะมาทำคลิปนี้ใหม่ตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าแต่ไม่ลบอันเก่าหรอกอ่าเป็นเนื้อหาเยอะเกินไปมันเยินเยอะมันแบบละเอียดเกินไปก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันไม่จบคลิปเดียวมันไม่มันไม่เข้าใจก็เลยโอเคทำใหม่แล้วกันเนาะเริ่มต้นใหม่เลยเหนื่อยเปล่าโอเคไม่เป็นไรแต่ก็ยังได้ยอดดูอยู่โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ตนุราศีพฤษภกันเลยได้ทั้งราศีและลัคนานะครับอันนี้มันเป็นแค่กรอบนะแต่กรอบนี้สำคัญเพราะเราจะได้รู้ที่มาที่ไปของหลักโหราศาสตร์ว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันมาอย่างนี้ได้ยังไงตามจริงเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ระหว่างดวงดาวกับคนอีกนะครับแต่ไม่มีใครมาพูดหรอกเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่อง secret มากเลยคำว่า secret หมายความว่ามันเป็นความลึกลับเออมันเป็นความลึกลับในจักรวาลที่มนุษย์เรายังวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าการ synchronize ระหว่างดวงดาวกับ human มนุษย์เนี่ยมันมันยังมันลิงก์กันยังไงอะไรเงี้ยเขาเขายังพอเข้าใจ concept บ้างแต่ไม่ได้ละเอียดว่ามันคือหมายถึงว่าเขาไม่ได้ลงลึกในทางโหราศาสตร์นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยการเชื่อมโยงตรงเนี้ยอ่าการ sync เนี่ยมันยังยังไม่ได้มีใครพิสูจน์ได้ตรงนั้นนะนะครับแต่ว่าตามจริงอ่ะผมก็ยังพอเข้าใจแล้วก็อธิบายได้แต่อาจจะไม่ใช่ความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มันเป็นสิ่งที่ผมแค่คิดตามทฤษฎีเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเอาเป็นว่าเราอยู่ตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อนนะกันเนาะเอาความเป็นจริงก่อนก็คือตนุราศีพฤษภเนี่ยเรามาดูกันเลยตนุเนี่ยตัดสรุปออกคือตนคือตัวฉันคือตัวเราคือตัววาสนาของเราทีนี้เราลอดจากครรภ์มารดาออกมานะครับเกิดการจุติตลอดหมายถึงในทางพุทธศาสนาผมจะอ้างอิงจากพุทธศาสนาตลอดนะครับหลายคนอาจจะนับถือคริสต์และอิสลามมาฟังอาจจะงงอาจจะไม่เข้าใจหรือทำไมต้องอ้างพุทธนะครับคือคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธก็เลยเข้าใจกันก็เลยอ้างตรงนี้หมายถึงอ้างอิงนะครับอ้างอิงหลักตรงนี้และหลักพุทธศาสนาคือความจริงคือคนที่นับถือศาสนาอื่นฟังได้นะครับตามหลักพุทธเนี่ยไม่ไม่ได้แปลว่ามันผิดศาสนาคุณหรอกแต่แค่ว่าไม่ได้ให้คุณมานับถือศาสนาพุทธแต่แค่ว่าเป็นการที่เข้าใจเหตุและผลตามหลักพุทธเฉยๆหมายถึงเราเราเรียนศาสนาอื่นเพื่อเข้าใจเฉยๆแต่ไม่ได้หมายถึงฉันจะนับถือศาสนานั้นเข้าใจไหมครับไม่ได้หมายถึงว่าจะให้คุณเอ็นเอียงนะครับแต่แค่ว่า อันนี้ก็ไม่ค่อยไม่รู้หรอกว่าจะมีหรือเปล่าแต่แค่พูดให้ฟังแต่คริสต์น่าจะมีครับหลายคนนะแต่ก็เลยอ่ะพูดให้ฟังว่าเราไม่ได้จะให้คุณโน้มน้าวมานับถือพุทธนะครับต้องเข้าใจก่อนแต่เป็นการแค่อ้างอิง ตามหลักที่พุทธศาสนาได้ ได้ให้เหตุและผลตามนั้นนะครับ แต่อาจจะเข้าใจยากถ้าไม่ได้นับถือเนาะเพราะว่าจะงงนิดนึงอ่ะเอาเป็นว่าตามนั้นแหละทีนี้ พุทธศาสนาได้สอนไว้ว่า มีกฎกฎหนึ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นธรรมชาติธรรมะและจักรวาลมันคือการสอดคล้องกันทั้งหมดก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะถ้าใครนับถือคริสต์จะจะเข้าใจว่าคนเราเกิดมาต้องตายจริงไหมครับอันนี้คือความจริงที่ที่พุทธศาสนาได้บอกไว้และมีความว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วยตามหลักพุทธองค์ที่ไปเจอความจริง ที่หลังจากท่านเกิดมาเป็นเจ้าชายก็ไม่ได้รู้อะไรตรงนั้นนะครับเพราะว่าในสังคมในตัว ราชวังเนี่ยมันมีแต่สิ่งดีๆดังนั้นก็เสพแต่สิ่งดีๆแต่ไม่ได้เสพในความที่เป็นอีกเบื้องหลังของมนุษย์จริงๆนะครับพอได้ออกมาเจอโลกเนี่ยก็เลยรู้ว่าอ้าวมันไม่ได้เป็นสวยหรูอย่างที่เราคิดอย่างที่พระราชาต้องเห็นนะครับก็คือการ เกิดการแก่การเจ็บการตายมันเกิดทั้งความซาบซึ้งประทับใจและเกิดความทุกข์ด้วยในตัวเพราะมันเห็นครบทุกอย่างไงครับมันก็เลยได้เห็นสัจธรรมความจริงว่าอ๋อคนเรามันเป็นแบบนี้นะ ก็เลยเกิดความทุกข์เกิดความอยากหลุดพ้นออกมาก็เลยได้ไปศึกษาการหลุดพ้นนะครับก็ไปผิดทางบ้างถูกทางบ้างสุดท้ายก็ปรินิพพานไปได้ก็นั่นแหละครับก็ตามนั้นนี่คือเรื่องเล่าย่อๆตามหลักพุทธองค์ที่เห็นดังนั้นกฎไตรลักษณ์เนี่ยจึงสำคัญคือการเกิด ขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่การตั้งอยู่มันคือภพกระดุมพระจนถึงภพลาภะมันคือการตั้งอยู่การตั้งอยู่นั้นจะมีอยู่อีกสามเหตุผลก็คือความสุข ความทุกข์และความเสื่อมนะครับของมนุษย์เรามันก็อยู่ในวงจรสิบสองราศีนี่แหละครับที่เราต้องเจอกันแล้วก็สุดท้ายคือความ ล่มสลายของทุกสิ่งก็คือการจบสิ้นไปก็คือไปจุติใหม่เป็นการกำเนิดตนุอีกทีหนึ่งเห็นหรือยังครับมันเวียนว่ายตายเกิดตามหลักพุทธศาสนาที่เรา ชาวพุทธเชื่อกันว่าจะมีการเกิดร้อยชาติพันชาติที่ ไม่มีวันสิ้นสุดก็คือเกิดดับเกิดดับตลอดเวลานั่นแหละครับก็ตามนั้นแหละ ทีนี้พอเกิดเสร็จปุ๊บเป็นตนุใช่ไหมตามหลักพุทธศาสนาไปละต่อไปเรามาดูตามหลักโหราศาสตร์โหราศาสตร์ก็บอกว่ากระดุมพระจนถึงลาภะคือสิ่งที่เรามีมาทั้งหมดสุดท้ายมันก็เสื่อมลงนะครับประมาณนี้ทีนี้ภพทั้งสิบเอ็ดภพจะย่อลงมาเหลือภพเดียวเรียกว่าราศีเกิดหรือลัคนากำเนิดเรียกว่า ภพวาสนานะครับก็คืออย่างเช่นคนพฤษภตอนนี้เป็นยังไงอาพยากรณ์ออกมาเอาแค่นี้นะนั่นก็คือภพตนุรวมเอาสิบเอ็ดภพมารวมกันแต่ตามจริงมันแยกย่อยเป็นสิบเอ็ดเรื่องราว นะครับสิบเอ็ดเรื่องราวรวมตัวฉันเป็นสิบสองนะครับก็คือสิบสองเรื่องราวที่เราต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสิ่งเหล่านั้นเช่นคนของเรา สิ่งที่ของที่เป็นของของเราสิ่งที่เราไปเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องมันกระทบถึงตัวเราทั้งหมดนั่นคืออีกสิบเอ็ดภพนั่นเองเนาะที่แจกแจงออกมาได้ตามหลักโหราศาสตร์นะครับอันนี้คือการอธิบายตามหลักโหราศาสตร์ทีนี้จบ นี่คือภพตนุที่รวมกันเป็นวาสนาต่อไปเรามาดูภพที่สองครับ เดี๋ยวมันจะมีดาวประจำตัวด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาดูภพที่สองภพที่สองคือภพกระดุมพระกระดุมพระคือความเป็นเศรษฐีหรือเขาเรียกว่า ทรัพย์สมบัตินั่นแหละ ทรัพย์สมบัติทุกอย่างอ่ะเราเกิดมาเนี่ยมีทรัพย์สมบัติ กันทุกคนนั่นแหละแต่แค่ว่าบางคนเป็นหนี้บางคนบอกว่าโอ๊ยเกิดมามีหนี้อาจารย์ พ่อแม่มีแต่หนี้ ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติให้เลยตามจริงคนเรามีทรัพย์สมบัติหมายความว่า เราไม่มีจากพ่อแม่เราก็หาได้ไงถูกไหมครับหาเองได้แต่ส่วนมากจะมีทรัพย์สมบัติเกิดมามันต้องมีอ่ะเอออะไรแบบนี้ครับแต่จะมีมากมีน้อยว่าไปเพราะคนเราเกิดมาไม่ได้หาเงินได้ตั้งแต่เกิดไงถูกปะพ่อแม่ก็ต้องหาให้ดังนั้นเนี่ยคนเราต้องมีครับแต่มันแค่ว่า มีต้องหมุนไงอะไรแบบนี้อย่างเช่นพ่อแม่ก็เป็นหนี้ก็จริงแต่ก็หามาให้เราได้ก็คือเงินตัวนี้แหละครับก็คือทรัพย์สมบัติที่เรามีแต่อาจจะมีทุนน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อยก็แค่นั้นแหละนะครับอ่ะกระดุมพระจึงสำคัญ ยิ่งยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยยิ่งทำให้เงินเนี่ยสำคัญมากแต่เงินไม่ใช่ตอบโจทย์ทุกสิ่งนะครับเพราะว่าคนเราไม่ได้กินเงินแต่เราอะ กินข้าวกินเนื้อกินผักใช่ไหมครับหมายความว่าเอาเงินเนี่ยเป็นอัตราแลกเปลี่ยนในการซื้อขาย เงินจึงสำคัญไงครับคนเราขาดเงินไม่ได้มันเลยอยู่ภพที่สองติดกับลัคนาเห็นหรือยังติดกับราศีติดกับลัคนามันคือความสำคัญที่คนเราอะคืออยู่ข้างหน้าด้วยแปลว่าชักจูงชะตาแปลว่าอะไรครับคนเราอยู่ได้ด้วยเพราะเงินถ้าไม่มีเงินฉันก็อยู่ไม่ได้ ก็ไปเป็นคนจรจัดเพราะว่าทำอะไรไม่เป็นหมายถึงว่าคนเราสมัยเนี้ยยิ่งห่างไกลความทำอะไรได้ยากหมดเลยเพราะว่าอะไรครับ อ่าสมัยก่อนเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยเขาต้องฝึกอะไรบ้างเยอะแยะมากมายดูบุพเพสันนิวาสครับ เออแม่หญิงการะเกดต้องทำอะไรบ้างที่ แม่สามีสอนน่ะเยอะมากนะครับเย็บปักถักร้อยกองมาลัยทำอาหารใช่ไหมครับอะไรแบบเนี้ย นั่นขนาดยังไม่ทั้งหมดนะเออแต่ว่าคนคนสมัยนี้ต้องทำทั้งหมดอ่ะนะครับเพราะว่าไม่มีบ่าวไพร่แล้วไงเออ ทีนี้ แต่สมัยนี้เราทำงานกันทุกคนทั้งหญิงทั้งชายจึงไม่มีเวลาต้องมาทำงานบ้านกันดังนั้นครัวก็ทำไม่เป็นผู้หญิงหลายคนสมัยนี้ทำกับข้าวไม่เป็นกัน อ่าท่อประปาน้ำประปาแตกก็ซ่อมไม่เป็นไฟฟ้าตกก็ เปลี่ยนหลอดไม่ได้ก็ต้องจ้างช่างเสียเงินหมดทุกคนทำอย่างนี้หมดเลยเพราะทำอะไรไม่เป็นหมดเลยยกเว้นงานตัวเองอ่ะถูกป่ะครับเพราะเราหมกมุ่นแต่งานอย่างเดียวเลยหาเงินอย่างเดียวกันก้มหน้าก้มตาหาเงินกันทุกคนก็เลยทำอะไรไม่เป็นกันดังนั้นเนี่ยเงินจึงเป็นตัวตอบโจทย์ไงว่าเงินมันซื้อได้เกือบทุกสิ่ง แต่ก็ต้องเว้นไว้ว่าเราไม่ได้กินเงินในนั้นเงินเป็นแค่จุดแลกเปลี่ยนก็เลยหมายความว่าซื้อได้เกือบทุกสิ่งแต่ไม่ได้ทุกอย่างนะครับทุกอย่างบางอย่างมันอาจจะไม่ต้องใช้เงินซื้อ ต้องซื้อใจต้องใช้ใจซื้ออะไรเงี้ยครับความไว้ใจความเชื่อใจหรือความรักความ เอ่อแค่ไหน ความอบอ้อมอารีอะไรพวกนี้มันมันต้องใช้ใจนะครับดังนั้นเนี่ยเงินซื้อไม่ได้ก็หมายความว่าเงินทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นมันอยู่ที่บริบทครับว่า เราใช้กับเรื่องอะไรเนาะแต่เงินเอาเป็นว่าในสมัยเนี้ยเงินจำเป็นมากๆและสำคัญมากๆที่สุดเลยนะครับเงินเนี่ยซื้อได้ทุกเกือบทุกสิ่งอย่างที่บอกไปต่อคือปัจจัยสี่อ่ะซื้อได้ด้วยเงินพูดง่ายๆต่อไปสาชาครับสาชาคือภพที่สามคือโยกถึงลัคนาได้ สาชาคือแนวโน้มดวงชะตาที่ชักจูงชะตาไปทางไหนก็ได้ มันเหมือนกับทางไปซ้ายไปขวาแล้วแต่สังคมนะครับสังคมคือสิ่งที่เราตั้งแต่เกิดมาเราก็ถูกหล่อหลอมมันมา หมายถึงว่าคนเราถูกหล่อหลอมด้วยสังคมมา คนเราเป็นแบบไหนมันก็เป็นสังคมแบบไหนเราก็เป็นคนแบบนั้นเช่นเราอยู่ในกรุงเทพรถติดคนเยอะเราต้องแข่งแย่งชิงดีกันเราต้องเอาตัวรอดด้วยกันเห็นแก่ตัว จริงไหมอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ด่านะแต่พูดความจริงเพราะว่า เจอมาด้วยตัวเองแล้วเพราะว่าเราเป็นเด็กคนต่างจังหวัดนะเนาะ คือเข้ากรุงเทพแล้วโอ้โห มันต้องเบอร์นี้เลยเหรอคือเราเราก็ไม่เคยจะต้องไปแย่งชิงกับใครนะครับเพราะว่าทุกอย่างมีเหลือเฟือในในจังหวัดของเราแต่พอเข้ากรุงเทพปุ๊บมันต้องแย่งกันกินแย่งกันใช้เพราะถ้าไม่แย่งเสียสละทุกอย่างก็อดไงดังนั้นคนเราก็ต้องเห็นแก่ตัวไว้เพื่อที่จะเอาตัวรอดอ่ะนั่นแหละไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพหรอกทุกเมืองที่ใหญ่ๆนั่นแหละมันก็ต้องเอาตัวรอดกันอย่างด้วยกันแย่งชิงแล้วก็เอาอ่าเห็นแก่ตัวนั่นแหละมันก็จะทำให้พอสังคมแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้นถูกป่ะครับเอออย่างคนกรุงเทพมาเที่ยวจังหวัดเราเยอะก็จะชอบปาดแซงหน้าแบบโอ้โห คือตกใจอ่ะคือแบบที่ที่นี่เราไม่ทำแบบนี้กันนะแต่ว่าดูทะเบียนกรุงเทพอ่ะเรารู้เลยว่าแบบโอ้โหทำแบบนี้เนี่ยติดนิสัยกรุงเทพเพราะว่าถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้ไปอะไรแบบนี้ครับคือรีบร้อนไปไหนก็ไม่รู้เนาะ ก็ก็เข้าใจนะเพราะว่าเราก็เราก็บอกว่าเออคือใส่เขาเป็นคนกรุงเทพก็โอเคอโหสิไปเพราะว่า คือดูทะเบียนก็รู้แล้วว่าว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบเนี้ยคนคนจังหวัดเราอะเออเพราะเรา นั่งรถขับรถมานานก็ไม่เห็นแบบนี้สักทีนานๆทีจะมีแต่ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับอืมเราก็เลยรู้เลยว่าไม่น่าจะใช่คนถิ่นเราอะนั่นแหละ เพราะเราไม่จำเป็นต้องรีบกันขนาดนั้นมันมี คือมันมันก็พอจะรอได้ก็รออะไรอย่างเงี้ยครับเออประมาณนั้น ทีนี้ อ่าสังคมก็คือเพื่อนอีกอย่างหนึ่งสาชาติสาชาติคือเพื่อนก็คือพูดง่ายๆว่าเกิดมามีคนแบ่งปันมีคนให้ความสุขมีการแชร์ลิงกันหมายถึงว่าแชร์ความทุกข์ความสุขกันเล่าเปลี่ยนประสบการณ์กันอ่ะเราเจอแบบนี้นายเจอแบบนั้นอ่ะเธอเจอแบบโน้นอ่ะเล่าสู่กันฟังเป็นคือหมายถึงว่ามีความสุขร่วมกันเป็นเป็นมิตรสหายเป็นคู่หู ร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรแบบนี้ครับมันก็เป็นอีกประเภทหนึ่งแต่มันถ้ามันไม่ดีเราก็เลือกคบมันได้นะครับแต่ภพเนี้ยคือไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดต่อไปเอาอีกนิดหนึ่ง สาชาติเนี่ยหมายถึงคบเพื่อนดีก็เหมือนบัณฑิตคบบัณฑิตพาไปหาผล ก็คือพาไปเจริญคบเพื่อนดีเพื่อนพาไปมีงานมีการ พาเจริญพาเจริญงอกงามนะครับแต่ถ้าคบเพื่อนผิดก็พาไปหาคุกหาตารางก็เสี่ยงทำให้หายนะได้นะครับเพื่อนเนี่ยสำคัญเพราะมันคือการชักจูงชะตาชั้นดีเลย ลองมาคือ ต่อมาต่อมา คือภพที่สี่ภพที่สี่เนี่ยสำคัญมากคือฐานของชีวิตรากฐานความมั่นคงของชีวิตสิ่งเนี้ยเราเอาเราหาเงินทุกวันเพื่อไป ลงกับอสังหาเพื่อความ มั่นคงของชีวิตใช่ไหมครับ อันนี้คือเพื่อความอยู่รอดอันนี้คือเพื่อความมั่นคงนะครับ แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่เราหลีกหนีไม่ได้ด้วยอันเนี้ยสังคมเราเลิกคบมันได้นะเราเปลี่ยนสังคมได้นะแต่ตรงนี้ไม่มีวันเปลี่ยนมันได้เลยพอเราเกิดมามันติดตัวเรามาแต่เกิด คือมันมีก่อนเราแล้วก็คือพันธุกรรมก็คือการสืบทอดมาแต่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราเราเลือกเกิดพ่อแม่ไม่ได้ครับเราอยากได้พ่อแม่คนเนี้ยเราจิ้มอ่ะเราเลือกไม่ได้แต่เหมือนเหมือนสุ่มคือจิ้มอ่ะว่าฉันจะมาคือพ่อแม่ของฉันต้องเป็นคนเนี้ย แล้วเราก็คือต้องโดนสุ่มเหมือนกันว่าพ่อแม่ต้องได้ฉันเนี่ยมาเป็นลูกเออแล้วมันก็มามีเยื่อใยสัมพันธ์กัน ติดพันกันมาเขาเรียกว่าเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันมา ภพเนี่ยมันหมายความว่า ดี เอ็น เอ อะครับคือเราอาจจะตัดเลือดเฉือนกระดูกตัวเองออกไม่ได้เพราะว่ามันคือสิ่งที่พ่อแม่ให้มามันคือไหลเวียนเลือดเนี่ยไหลเวียนในตัวเราอะครับมันคือพ่อแม่ที่ให้เรามาบางคนไม่รักพ่อแม่เพราะพ่อแม่ไม่ได้รักเราหรือเขาเรียกว่าไม่ได้เลี้ยงเรามาเราก็ไม่ได้ผูกพันกับท่านอันนี้เข้าใจเรื่องของตัดความสัมพันธ์เนี่ยตัดได้นะครับแต่ตัดเลือดเนื้อเชื้อไขเนี่ยตัดไม่ได้ คือเหมือนนาจารู้จักใช่ไหมครับนาจาคือ อ่ามันจะมีพล็อตเรื่องก็คือแบบไม่ถูกกับพ่อคือพูดง่ายว่าเป็นลูกเหมือนกับลูกอภินิหารน่ะแม่เกิดมาก็ท้องโตเหมือนท้องลมครับแล้วก็สุดท้ายก็คลอดออกมาพอคลอดออกมาเสร็จปุ๊บก็พ่อก็นึกว่า เนี่ยเป็นลูกหมานเป็นลูกไม่ดีแต่ตัวเองเป็นเป็นทหารไงก็เลยแบบเข้มงวดกับลูกก็เลยกลายเป็นว่าแบบ เอ่อเลี้ยงดูมาแบบความลังเลสงสัย ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ถูกกับลูกลูกก็ไม่ถูกกับพ่อพ่อไม่รักตัวเอง ก็มีแต่แม่รักพ่อแม่ออกมาจากท้องตัวเองไงก็รักไงเออก็เลยแบบ พยายามช่วยลูกทุกอย่างแต่พ่อก็เข้มงวดเพราะเป็นทหาร ก็เลยแบบ นาจาก็ทนไม่ไหวสักวันหนึ่งก็เลยจะตัดเลือดเฉือนกระดูกตัวเองเนี่ยให้กับพ่อคืนไปแต่มันไม่ได้ไงเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปว่าคนเราตัดแขนตัวเองได้ไหมล่ะ เพราะว่าคืนพ่อคืนแม่มันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเลือดเนื้อเชื้อไขที่มันหมุนเวียนเราอะต่อให้เราไม่พอใจยังไงเราก็ต้องแบกรับมันไว้เพราะว่ามันคือสิ่งที่เป็นตัวเขาให้มาคือหมายถึงว่าเราเกิดมาจากพ่อเราออกมาจากท้องแม่ดังนั้นเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราหนีไม่พ้นในสิ่งนี้เลยก็นี่ก็คือความที่ เป็นตัว อืมที่เราไม่สามารถแบบเลือกเกิดได้อะตรงเนี้ยคือเราเกิดมามันเลือกเกิดไม่ได้ เหมือนกันที่เราเกิดมาบางคนจนบางคนรวยอะครับนั่นแหละมันเลือกเกิดไม่ได้เหมือนกันมันจะถูกบังคับตรงภพนี้แหละครับภพเดียวเลยที่ถูกบังคับมาที่เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตเราได้เลยความมั่นคงของเรามีแค่ไหนอยู่ที่ดวงชะตาดวงชะตาเป็นตัวบอกเราจะไม่เกินวาสนาของเราและไม่ต่ำกว่าวาสนาของเราด้วยนะครับบอกไว้ก่อน ภพเนี้ยสำคัญมากแล้วก็เป็นความมั่นคงของในอนาคตด้วยว่าเราจะมีมากแค่ไหนเราจะได้มั่นคงแค่ไหนเราจะมีความทรัพย์สินมากแค่ไหนอะไรยังไงก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับต่อไปพอมีความมั่นคงเสร็จแต่งงานเสร็จก็จะมีผลผลิตเขาเรียกว่าบุตรนั่นเองบุตรบริวารการเริ่มต้นความเสี่ยงการลงทุนและความสมหวังความสมหวังของเราชาติเนี้ยชีวิตเนี้ยเกิดมามีความสุขแค่ไหนมีความสุขมากก็คือดาวพุธดีแต่ถ้าไม่มีความสุขโอ้เมื่อไหร่ชีวิตฉันจะดีสักทีฉันไม่มีความสุขเลยชีวิตนี้ฉันมีแต่ความทุกข์ เกิดมามีแต่ความทุกข์มีแต่ความโศกมีแต่ความอะไรก็ไม่รู้ เดือดร้อนรำคาญใจตลอดเวก็แปลว่าปุตตะโดนเบียดดาวพุธเสียนะครับไปดูได้เนาะบริวารเนี่ยจะ บริวารบุตรเนี่ยจะได้ดั่งใจหรือไม่อยู่ที่ดาวพุธครับเออบางคนได้อริปุตตะปุตตะอริเนี่ยลูกเนี่ยดื้อลูกมีปัญหาบริวารมีปัญหานะครับ มันไม่เชื่อฟังนะครับ ความสมหวังก็ไม่มีนะครับคือมันเสียไปหมดเลยอ่ะถ้าปุตตะมันเสียมันเป๋อะครับเออพูดง่ายๆมันอาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิตแต่มันเป๋ได้นะบอกไว้ก่อน คือสำคัญมากเพราะมันตรีโกณถึงลัคนาคือจุดช่วยเหลือ ก็คือความสุขมันจะมาเติมเต็มชีวิตเราไงถ้ามันไม่มีความสุขมันก็เป๋อะครับก็จะปะมันก็คือเหมือนกับคนเมาเหล้าอะเดินไม่ตรงทางสักทีเข้าความสุขมันเบียนบ่อนทำร้ายเราตลอดอะถูกปะครับเออนั่นแหละ ประมาณนั้นเหมือนคนเมาเหล้าพูดง่ายๆเนาะจะได้เข้าใจ เดินไม่ตรงทางเมื่อมีความสุขแล้วก็ต้องมีความทุกข์เกิดขึ้น หลายคนชอบฟังแต่เรื่องดีๆมันไม่มีหรอกเรื่องความดีตลอดนะมันมีแต่ความดีกับความทุกข์อยู่ที่ว่า balance มันอยู่ตรงไหนเช่นทุกข์มากสุขน้อยหรือสุขมากทุกข์น้อยมันก็มีอยู่แค่นี้ครับมันไม่มี choice ที่สี่ที่ สามนะไม่มีมันมีแค่สุขมากทุกข์น้อยกับทุกข์มากสุขน้อยอยู่ที่ว่าเราเจอแบบไหน โลกใบนี้มีแค่สองทางให้เราเดินเท่านั้นนะครับ ต่อไปภพอดีตคือความทุกข์อุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความสิ่งที่อยู่ตรงนี้มันคือความเสื่อมทั้งหมดเอาลงภพนี้เลยนะครับ เราจะต้องไปแบกรับใครหรือเปล่าในชาตินี้บางคนจะแบกรับพ่อแม่บอกแบกรับญาติพี่น้อง บางคนแบกรับเพื่อนฝูงแล้วแต่เจอปัญหามาหมดเพราะว่าได้ตนุอริเกิดมาต้องแบกรับนะคนพฤษภเนี่ย ก็หนึ่งในนั้นคือโกติถ้าใครได้รู้ได้ดูชีวิตของเขาอะจะรู้ว่าเขาแบกครอบครัวเขามากเพราะเขาลัคนาพฤษภนะครับอันนี้อาจารย์หลักเป็นคนตั้งดวงชะตานะ เคยดูตั้งแต่สมัยเรียนโหราศาสตร์แรกๆอะครับก็ก็ดูอาจารย์ลักษณ์มาแต่แรกนี่แหละดูตามทีวีก่อนตอนแรกก็เลยเข้ามาในวิชานี้ได้ก็เพราะว่าอาจารย์ลักษณ์นี่แหละก็ดูจากทีวีนั่นแหละครับรู้จักจากทีวีนั่นแหละประมาณนั้น รู้จักวิชานี้ได้อะก็คือจากทีวี อาริต่อไป ปัตตานีคือสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับเราสิ่งที่มาเติมเต็มชีวิตเราอย่าลืมนะคู่นี้ต้องเลือกดีๆ ถ้าเลือกไม่ดีนะ มามันก็ความแทนที่จะได้ความสุขกับหาเฮาใส่หัวหมายความว่าไปเอาความทุกข์เติมใส่หัวตัวเองเนี่ยนะครับคือ ได้คู่ดีก็ทำมาหากินร่วมกันดีเกิดความสุขความเจริญถูกไหมครับพากันเจริญแต่ถ้าได้คู่ไม่ดีความรักมักจะทำให้คนตาบอดมันก็หายนะไปเลยสิครับมันก็เลยแบบเออทำให้ชีวิตตกต่ำได้จากคู่ครองหุ้นส่วนก็เช่นเดียวกัน หุ้นส่วนก็คือ partner เหมือนกันทุกอย่างที่เป็น partner คือหุ้นคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาที่ผูกมัดกันทั้งทางราชการและลมปาก บางคนไปหุ้มลมหุ้มลอยอย่างเงี้ยมันก็ พอเจอคดีเจอปัญหาเหมือน Forex ทรี ดี อย่างเงี้ยครับก็ซวยไปด้วยในกันซวยกันไปด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็คือมีปัญหาดังนั้นเนี่ย การที่เราจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครเซ็นสัญญากันน่ะหรือไม่เซ็นสัญญาก็ได้นะแต่ร่วมหุ้นลงทุนกันเป็นหุ้นส่วนน่ะคือแล้วถ้ามีคำว่าหุ้นส่วน หุ้นส่วนชีวิตก็คือคู่ครองด้วย ก็จะนำปัญหามาสู่ได้หรือจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ก็เป็นไปได้อย่าโลภนะครับอย่าคิดโลกสวยเกินไปว่าเขาจะ โดนบันดาลให้ตามสิ่งที่เขาพูดออกมานะมันไม่จริงหรอกบอกไว้เลยเราต้องหารด้วยหมื่นด้วยแสนไว้ก่อนเลยคนไหนพูดดีแค่ไหนเนี่ยหารเลยหมื่นแสนถ้าเขาพูดไม่ดีโอเคหารหมื่นหารแสนเราจะได้รับได้ว่ารับได้ไหมถ้ารับได้ก็แปลว่าโอเคแล้วก็หุ้นแต่ถ้าเรารับไม่ได้ขนาดพูดไม่ดีเรายังรับ ได้ก็แปลว่าโอเคมันน่าจะโอเคอะไรเงี้ยครับก็เซ็นไปอ่ะอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับต่อไปมรณะคือสิ่งที่มันเสื่อมลงก็คือร่างกายสังขารนี่แหละครับ ทุกอย่างมีมาเสร็จมันก็เสื่อมลงยังไม่ทันจุดจบเด้อ แต่แค่เสื่อมลงก่อนหมายถึงอนุมูลอิสระ คือความแก่ชราคืออวัยวะเสื่อมนะครับ มรณะคือตั้งต้นว่าตายอันดับแรกโบราณอาจารย์ตั้งแต่อันนี้ผมคิดเองนะทุกคนไม่ได้คิดแบบผมหรอกแต่ผมว่าตั้งต้นไว้อันดับแรกคือตายแต่มันคือสิ่งทุกอย่างพอมรณะคือสิ่งทุกอย่างที่ก่อนตายครับเช่นการพลัดพรากจากไกลการสูญเสียการจากลาการ โศกเศร้าเสียใจการทุกข์ความโศกความผิดหวังความเศร้าความ ทรมานอะไรเงี้ยอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับข้องกับ ทรมานจิตใจ การเปลี่ยนแปลงการแปรสภาพการสิ่งที่มันเนิ่นนานสิ่งที่มันอยู่ไกล แล้วก็พัดพรากจากไกล คือพัดพรากอ่ะคือตรงนี้เลยมรณะก็คือการเสื่อมความเสื่อมมีภพมีจาก นะครับมีได้มี เอ่อ แค่นั้นแหละเหมือนกับ เสื่อมลงอ่าแต่ยังไม่จบนะเสื่อมลงเฉยๆนะครับก็คือภพนี้ ก็คือต้องทำใจอ่ะพูดง่ายๆแล้วต้องต้องพยายาม หลายคนทุกคนเราก็ต้องพยายามไป support ตรงนี้เพื่อให้มันดีขึ้นเหมือนกับเรามีตีนกาเราก็ต้องไปดึงหน้าให้มันกระชับอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยแหละก็คือความเสื่อมที่เราต้องไปดูแลไปไปซ่อมแซมมันนะครับส่วนสุภะมันคือสิ่งที่หมายถึงคือสุภะมาก่อนกัมมะแปลว่าเราต้องเติมบุญกุศลก่อนเราต้องมีบุญกุศลก่อนเราถึงใช้บุญได้ไง ดังนั้นความสุขในปัจจุบันเนี่ยจะมีมากแค่ไหนอยู่ที่การทำบุญ ทำบุญมากมันก็มีบุญให้เสวยแต่ถ้าไม่มีบุญ มันก็มีแต่ความทุกข์เข้าใจไหมครับดังนั้นเติมบุญให้เต็มจะได้มีบุญที่มาเกื้อหนุนเราการงานกรรมะคือการงานผลแห่งการกระทำก็จะเป็นลาภะหมายถึงทำงานมันก็มีเงินเดือนมันก็มีโบนัสอะไรก็ว่าไป นะครับโอ้ยี่สิบสามนาทีละต่อไปมีความได้มามันก็ต้องมีความเสื่อมทุกอย่างได้มาหมดเกิดมามันก็มีความเสื่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามวัฏจักรวงจรนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ